เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พี่เอวาจะพามาทำข้าวพองกะทิน้ำแดงธัญพืชค่ะ เอาละค่ะไปดูส่วนผสมกันเลย มาลงมือทำกันค่ะ อันดับแรกเราก็นำข้าวสารเหนียวหนึ่งกิโลนะคะ ไปแช่สัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็มานึ่งให้สุกค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาผสมน้ำมูลกันค่ะ ก็มีนะคะ น้ำเปล่า สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ ใส่น้ำแดงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็มาผสมใน หม้อผสมเลยค่ะ โดยเทเกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ จากนั้นก็เทในส่วนที่เราผสมไว้คือน้ำแดงกับน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็ กะทิหนึ่งกล่องนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่งาลงไปเลยค่ะ จะเป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ ไม่ต้องคั่วค่ะ ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวลงมาใส่ในน้ำที่เราผสมเลยค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้ ไม้พายกวนหรือไม่ก็ใช้มือในการนวดให้เข้ากันก็ได้ค่ะ เมื่อนวดให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใช้ฝาปิดไว้นะคะ แล้วก็พักในส่วนนี้ไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเขาดูดซับน้ำที่เราผสมไว้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อผ่านไป สิบห้า นาทีเราก็ มา คนส่วนผสมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าข้าวเหนียวเขาซึมซับน้ำได้หมดหรือยังค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักออกมาใส่ถาดนะคะ แล้วเราก็ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์นะคะเราก็ จะเป็นฝาของ กระปุกนะคะ หรือว่าเป็นพิมพ์วงกลมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดความสะดวกเลยค่ะ ส่วนข้าวนะคะ เราจะกดไปแค่นิดหน่อยนะคะ เราไม่กดข้าวแรงนะคะ ถ้าว่ากดข้าวแรงลงไป เวลาตากแดดแล้วเอาไปทอดเขาจะไม่พองค่ะ เราพยายามกดเบาๆมือนะคะ ถ้าข้าวเหนียวติดพิมพ์นะคะ ก็ให้เอาไปแช่ในน้ำเปล่าค่ะ ล้างออกนิดนึงนะคะ แล้วก็นำข้าวลงพิมพ์ได้เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ สูตรนี้นะคะ หนึ่งกิโลพี่ทำได้ สี่สิบ แผ่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปตากแดดค่ะ ถ้าว่าแดดจัดๆนะคะ ก็สองวันก็ ก็แห้งสนิทดีค่ะ โอเคค่ะ ผ่านไป ข้าวพองของเราแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็นำมาทอดได้เลยค่ะ โดยนะคะเราจะใช้ไฟปานกลาง ค่อนไปทางแรงนิดนึงค่ะ เราจะหย่อนเม็ดข้าวพองลงไปดูก่อนนะคะ ทดสอบดูว่าเมื่อหย่อนลงไปแล้วเขาฟูลอยขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าว่าเขาฟูลอยขึ้นมาก็เป็นใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ทอดได้เลยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะค่ะ ท่านไหนที่ดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ เขาจะได้แจ้งเตือนค่ะสำหรับการทอดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทอดนาน ไม่จำเป็นต้องพลิกไปพลิกมานะคะ เมื่อทอดได้ที่แล้วก็สลัดน้ำมันนิดนึงค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยอยากถามนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ด้านล่างของคลิปค่ะ ยินดีให้ความรู้นะคะ ซึ่งข้าวแต๋นข้าวพองหรือว่านางเล็ดนี้เราสามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะคะ การทำก็ง่ายๆค่ะ เราสามารถดัดแปลงได้หลายสูตรนะคะ โอเคค่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในตะแกรงให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ เราจะมาทำน้ำเชื่อมราดหน้าข้าวพองของเรากันค่ะ น้ำตาลที่เราจะมาราดหน้าข้าวพองของเราก็จะมี น้ำตาลมะพร้าว สี่ร้อย กรัมค่ะ น้ำนิดหน่อยนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนในการเคี่ยวน้ำตาลของเรานะคะ เราจะเคี่ยวไปจนน้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็เกิดมีฟองขึ้นมาปุดๆนะคะ พอขึ้นฟองมานิดนึงเราก็หยุดปิดไฟแล้วก็นำลงจากเตาได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำตาลนะคะ ไปราดหน้าข้าวพองของเราได้เลยค่ะ เมื่อราดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ธัญพืชอะไรเราก็นำมาแปะหน้าได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าว่าเราแปะไปเขาก็จะติดแล้วก็ไม่ร่วงนะคะ ส่วนคลิปนี้ของพี่จะเป็นลูกเกดนะคะ เม็ดอัลมอนด์แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ธัญพืชนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณเลยค่ะ อยากใส่ธัญพืชแบบไหนก็ใส่ได้นะคะ จะเป็นพวกผลไม้อบแห้งก็สามารถแปะได้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มมูลค่าของข้าวพองของเราได้ค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำตาลโรยทับอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ ท่านไหนที่ดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ เขาจะได้แจ้งเตือนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวพองกะทิน้ำแดงธัญพืชของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย หน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ ทำก็ง่ายด้วยค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พี่เอวาก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายไปกับพี่เอวาค่ะ อ่าอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนค่ะ